สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการปรับแต่งแก้ไข <laughs> ในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับ ก็ทำกันไปไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ คิดว่าหน้าเดียวเนี่ยก็น่าจะสามารถครอบคลุมนะครับทำได้หมดทุกอันแล้วเนาะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้นะครับ แล้วก็เป็นชื่อเว็บไซต์เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเมนูนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวเมนูจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำการล็อกอินนะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของตัว Appearance นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่เมนูนะ จากนั้นนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเป็น import link นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเมนูต่างๆขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกนะครับว่าเอ่อ manage ลงอ่ะ ตรงนี้นะครับเราจะมีบอกว่า เมนู เมนูมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนาะอ่าเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ที่จะมาแก้ไขเนาะแต่ว่าจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคืออันไหนนะครับ ก็ไปที่ manage location เนาะ พอ manage location นะครับ ในส่วนของตัว primary menu นะครับเขาก็จะเป็นในส่วนของตัว main menu นะครับ แบบนี้เนาะ เราก็สามารถ edit ครับ กด edit จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไปที่ edit menu นะครับ แล้วก็ทำการเลือก main menu นะครับ แบบนี้ มาแล้วก็กด select หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการแก้ไขนะครับ หน้าจอนะครับเขาก็จะดึงเมนูนะครับ ที่เราต้องการแก้ไขมาให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะเรียงกันเลยเนาะ Home Store About Us Contact Us แล้วก็ My Account นะครับ แบบนี้ เช่นในส่วนนี้นะครับ My Account เนี่ยผมไม่ต้องการเนาะผมก็บอกว่า remove ไปโหลดนะครับลบออกนะครับ ก็กด Save เมนูไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าเว็บเรานะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ในส่วนของตัว My Account นะครับ ก็จะหายไปแล้วเนาะ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของตัวตัว Store นะครับ ที่มีเป็น Plant กับตัว Cactus นะครับ แบบนี้จะทำยังไงนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของตัวเมนูนะครับ ก็คือ Plant นะครับกับ Cactus เนี่ยก็คือเป็น sub item นะครับ เป็นอยู่ข้างใต้นะ แล้วเขาจะเยื้องเข้ามาเนาะ สมมุติว่าผมจะทำคล้ายๆกันเนาะ ผมก็แค่ลากเข้ามาแบบนี้ นะครับ เขาก็จะไปอยู่ข้างใต้อันข้างบนแล้วนะครับอ่ะลองเซฟเมนูดูเนาะ ไปคลิกที่หน้าจอนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ About Us นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Contact Us อยู่ข้างใต้แล้วนะครับ แบบนี้เนาะ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ก็เอากลับมาลากมาทางซ้ายนะครับ เขาก็จะอยู่ตำแหน่งระดับเดียวกันเนาะ แบบนี้เนาะ ลอง refresh ดูนะครับ แล้วก็กลับไปดู อ่ะมาแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับเราสามารถจัดลำดับได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการให้เมนูของเรานะ เป็นแบบไหนเนาะ เช่น about us มาก่อน อันนี้ contact us ต้องการให้ไปก่อนนะครับ แบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ ก็กด save เมนูไปนะครับ แล้วก็ลองไปดูที่หน้าตาเว็บของเรานะครับ อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่ได้เซฟนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ลอง refresh ดูนะครับ แบบนี้ ก็จะสลับตำแหน่งกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำง่ายมากนะครับ เมื่อก่อนเขียนโค้ดนี่จะนานๆเนาะ นี่ผมก็ลากมาไว้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ในกรณีนะครับที่เราต้องการนะครับจะเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปนะครับเราก็สามารถไปเลือกจากเพจมาได้นะครับ หรือไปเลือกมาจากโพสต์ก็ได้นะครับเนี่ยมี Hello World อยู่อันเดียวนะครับ ต้องการอันนี้เข้ามาที่เมนูนะครับ ก็คลิก add to menu ไปนะ เขาจะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วกด save ดูเนาะ ทำทุกครั้งนะครับ ถ้าทำเว็บกับตัวของ WordPress นะครับ แก้ไขแล้วอย่าลืมกด save เนาะ แล้วก็เวลามาดูก็กด refresh หน่อยหนึ่งนี่เห็นไหมครับ มาแล้วง่ายเลยนะครับ อ่าโอเค อันนั้นไม่เอานะครับ ก็แค่คลิกเลือกตรงนี้เนาะ แล้วก็กด remove ไปเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัว product category มาให้ด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เราก็สามารถเลือกมาใส่ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว category แบบนี้ก็ได้นะครับ พี ดี เอฟ search อ่า word search พี ดี เอฟ นะครับ ก็เลือกมาใส่ได้ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่เราปรับแต่งนะ อยากปรับแต่งแบบไหนนะครับ ในส่วนของตัวเมนูก็สามารถทำได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือกด save ด้วย นะครับ จากนั้นนะครับก็มา refresh ที่หน้านี้นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ที่เปลี่ยนไปเนาะ ในส่วนของตัวเมนูนะครับ นี่แบบนี้เนาะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นแนะนำเมนูนี้มาจากไหนนะครับ แล้วก็มีวิธีการเพิ่มปรับแต่งนะครับ แล้วก็มีวิธีการทำ sub เมนู เมนูย่อยแบบนี้ยังไงนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับ แล้วก็ลองทำดูเนาะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ผมก็ยินดีนะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆ ไม่ยาวมากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ ในส่วนอื่นๆเนาะ ว่ามีวิธีแก้ไขยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ